เราจะจอดแล้วเราจะจอดแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายได้กันนะ ป้าถ่ายได้นะ ได้ตอนไปอะ
ดังนั้น ตรงนี้ทางนู้นคือดอยอินทนนท์นะครับ ที่เราขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเมื่อตอนเย็นนะครับโอ้จริงก็สูงนะครับนี่ดูจาก ไฟที่ยอดนะครับนะ โอ้ถือว่าสูงกันนะครับนี่ ส่วนนั้นก็คือสนามบินเชียงใหม่นะครับนะท่าอากาศยาน เชียงใหม่นะครับ แล้วก็กองบิน สี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ามาตอนกลางวันก็มีเครื่อง แอล สามสิบเก้า ขึ้นฝึกบินนะครับ เสียดายถ่ายไม่ทันนะครับ